สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องบาเตสิน
แม่สบายนะแม่นุกแม่
สบายดีป่ะลูกสบายดีป่ะลูก
ยินดีเข้าสู่ช่องบาเตสิน เจริญ เห็ดยังอ่ะนะคือนั่งชูงแท้
มันชูมันกะลาย
ก้นมัน มือที่สามทุกคน มือที่สาม ตอนก้นไม่ได้ถ่ายให้ ท่านผู้ชมเบิ่ง มาถ่ายตอนเอาขึ้นรถแล้ว ตอนสิค้นหลงโอ้โธ สวดรถหุ่นใดเลย
ได้หลับ
จุ่มกลุ่ม ได้ละมันกะ ก้นมือที่สามแล้ว ตัวตาค่ะมือที่สองที่หนึ่ง นี่เด้ ยังบ่ทันกู้เนาะ ได้สองหมื่นสามหมื่นเด้ เด้อยู่ด้านนี้แน่ โอ้ได้ลายอยู่ได้ทุกคน เราก็ใส่เครื่องจักรผ่าน นี่เด้ ตาก ฝุ่น อันนี้พานมือเศร้านี่เนาะ กับตัวฝุ่นแน่ผู้ ผู้สะให้ก็คือไก่ แต่แห้งไวอยู่อันนี้ ถ่ายถ่ายทางหลังห้องนั่ง ตากผู้ที่สามศูนย์ บอนบอนตากมันผู้ที่สามศูนย์ นี่ดิศูนย์นี่ตาก ตากมือหวานนี่ อันนั้นก็ตัวในรถนะก็เขาก้นมือเศร้านี่เนาะ ก้นมือเศร้ากับมือเหลง เศร้ากับบ่เศร้าแล้วพอเฮาอันพานมันแล้วเขาจะได้ไปก้น ได้กับแม่นได้ตอนเหลงนี่ดิ นี่คือลานมัน บนตากเด้อนี่ สามหมื่น บดพะแยงเลย ว่าสิเก็บตัวตากก่อนหมู่ค่ะ เก็บใส่สอบ ยันบ่มีพะแยงตาก หันไปเบิ่งทางนั้นก่อน ห้องน้ำก็แล้วแหละได้อยู่หนานี่ ถือว่าสะดวกแล้ว พอเพียง โอ้โถ พูน คนขึ้นจนตะอื้อตาแอะหัวบักใจใหญ่ เน่านำกระลาย
กะไร
ใหญ่ได้กระลายอยู่
แม่ทานแน่
<laughs> คันบ่เน่าเนี่ยโอ้ ยังได้พอมันงามงามร้ายจนเน่าทุกคน
รู้แหละ
มันบวมน้ำเน่าหันบ่ได้หน่อยได้หัวซ้ำขานี่ หัวถึงมันเน่า เน่าย้อนฝนตกหึมร้ายเนาะ มันบวมน้ำดินจนล่ม ตัวที่บ่เน่า
ก้างมาให้ก่อน
นี่เลยนี่
ก้างมันถึงมาบัก
เอามือละโหลด มือละโหลดหุ่นใด
แล้วหลาย
วันนี้ก็โหลดหนึ่งวันนี้ก็โหลดหนึ่ง
สามมือเลย
แม่นบ่มีบ่อนตากมันบ่ได้แห้งขัน ก้นมือละโหลดพร
ทำเฮ็ดได้
ทางละกระซอง สองสามสบายดี
สบายดีปะลุง
สบายดี อ่ะใช้ดี ใช้ <laughs> ดีลุง
สบายดีปะลุง
<laughs> สบายดีปะลุงไว้ไว้ ไม่ได้แหนมเบิ่งหน้าเนาะ ญาเท่าก็ออกมา ม่วนไรล่ะวะ
กด
กด
กด กด
<laughs> ออกมาเบิ่งก็อยู่เหือนก็อยู่ผู้เดียวเนาะ อยู่หยัง ลูกหลานเต็มอยู่หนาพี่หึบๆอยู่
วางกับเบอร์เฮา
<laughs> ม่วนลูกหลานกะ พากันนอนอยู่หนาอีก ม่วน อยู่หนาในม่วน มันมีเวียกเห็ด ตื่นมาก็ได้เวียกอยู่บ้านผลบ่ได้เวียก บ่มีแนวเห็ด สาวพอไซกับตะอื้อตะแอะ บ่ บ่พอไซ คนดูพูนพูนเห็นบ่คนดู พูน ดึกอย่าดึก <laughs> เอ้า พูนลาวก็พอลาวได้พูน สบายดีได้ไหมดีลุงพูนว่าไร เพิ่นเล่าน้ำอ้ายได้อ้ายว่าสบายดีป้าลุงเพิ่นก็สบายดี ป้าลุงบายดีดีลุง เอาไว้โอ้ย คุมให้แม่จ้อยเอาขึ้น <laughs> จ้อยขึ้นจ้อยขึ้น ให้ค้นมันขึ้น ฮะ ขึ้นใช้ อืม อืม เจ้าน่ะเอาหัวง่ายผูดผูดผูดแต่อื้อแต่แอะผูดเออ ค้นค้น ง่ายได้ลูกนั่นนะ ได้จังปัด ดูกระดูแต่สาวผาใส ผูน กองหมันวักง่ายๆบัด ผันบัดนี้ค้นมาแล้วแล้วก็ผัน มืออื่นจะได้ผ่าน
อันนะจ๊ะ
ผันแล้วจังได้บด
อันนี้ มึงอีก
เส้นลั่นก็พอเส้นลั่นบ่โอ้จะพันบ่ได้ขุงเงาลูกละเอามีดพันจะได้มันถึงมือจะได้ มีดแห่งเข้าอยู่นะ ทำเลยทุกคนเฮาให้มันทุกคนเอ้ย ให้มันสองแยง มันสองแยงเด้ นี่เด้อันนี้ช่องสอบครึ่ง ตัวนั้นได้สามศอบทุกคน แยงนะได้สามศอบเด้ ได้มันห้าศอบป่ายสองแยง คันหายเบิดนี่ก็ได้สิบป่ายพูนละ สองศอบ เบิ่งไล่แยงละสองเนาะ หนึ่งสองสามสี่แยงห้าแยงผู้ที่สิบสอบแหละ ประมาณนี้แหละมื้ออื่นจังสิหายเพราะมันบ่อยากแห้งปานใดอะนะ สองแยงนี่แห้งคัก จนกรอบ ทางนั้นก็พากันพัน พันออกไปเงา ทางน้ำบดให้งัวหัวหน่อยมัน เอาเบิ่งทางนี้ทุกคนแล้วเลย ป้ามันหลดหนึ่ง ป้ามืออื่นก็บดเอ้า <laughs> ผักมาละ ป้าพันกระมวนถ้าจวดจวด
อ๋อนั่นนี่นี่
ผูก ผู้ไข่ลี
แต่ไม่แป้
ป้าเงาเนี่ยมันใหญ่แท้
ปวดกระโพกปวดกระโพก
เออ
ปวดเล็บ
คักแล้วคักแล้ว พันแล้วแล้ว
เออ
พอดีหล่นหุ่นใดหนึ่ง เอามาชวดชวดทางงาทาง ยังยา
นี่นี่ให้
พันแล้วก็จะประมาณรถหนึ่งนี่แหละเพียงเถียง รถหนึ่งเพียงเถียงผูกกองมักใหญ่ได้นะบนแม่นน้อยน้อยได้ ทานมืออื่นเอาดนเติบ พอดีได้สองแยงนะ ฮือแล้วละสองแยงเลย ทางนะพานมันหัวหน่อยให้งัวทางนะ นี่ กองมักใหญ่ได้นี่นะ พูน
ลิ้นกระเบิ้งในเด้อ ลิ้นกระเบิ้งในเด้อ
นี่พานมันให้งัว หัวหน่อยมัน บดหญ้ากับหมา ใส่กัน ลูกก็ลิ้นอยู่เลยมันยอดู ยอให้เบิ้งนะ ยอเอาหัวมันนะ ยอขึ้นยอขึ้น ยกยก ยกขึ้นดู ได้ปะ อู้ยอเก่งหลีเบิ้งเบิ้งยกยกสองมือ สองมือ อู้เจ้านี่เท่ตลอดเวลาเนาะ เจ้าก็เท่แท้อ่ะยกยก โอ้สองมือ สองมือ เอา เพิ่นก็พอเพิ่นเพิ่นก็อยากผันเพิ่นเอาบ่วงเห็ด เห็นยาเราผัน เราก็เห็ด มืดเลยได้นี่ อ้าวเธอกองน้อยตัวนี้กดตัวหากองใหญ่รถหนึ่ง กองละรถ มือละรถ ทานหลายยันบ่มีมองตา งาเพิ่นก็มักหลายๆฟู เลมอนเอาลาคลิปให้แน่เลมอน เอาละทุกคนเราจะได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้แหละพบพ้อกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าว เตชินในเด้อทุกคนสบายดีบ๊ายบาย เลมอนบ๊ายบาย บ๊ายบายปินมา บายบายอยู่นะอยู่นะว่าอุ้มอุ้ม